นิทานเรื่อง หญิงอัปลักษณ์กับชายรูปงาม ณ หมู่บ้านหนองระกำ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ปลายทางของถนนลูกรัง ฝุ่นแดงเกาะทุกอย่าง ตั้งแต่ต้นไม้ รั้วไม้ไผ่ ไปจนถึงสังกะสีบนหลังคาบ้าน ทุกเช้าเสียงไก่ขันจะดังแข่งกับเสียงครกตำของแม่บ้าน และเสียงรถเครื่องที่วิ่งไปตลาดอำเภอ ที่นี่คนรู้จักกันหมด ที่นี่คำพูดเดินทางเร็วกว่าเสียงลม และที่นี่หน้าตาเป็นเหมือนบัตรผ่านที่คนใช้ตัดสินกันก่อนจะรู้จักกัน ในหมู่บ้านหนองระกำ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจันเจ้า ชื่อของเธอไพเราะเหมือนแสงจันทร์ แต่ชีวิตของเธอกลับไม่เหมือนชื่อเลย จันเจ้าไม่ใช่คนที่ใครเห็นแล้วจะชื่นชม ไม่ใช่คนที่ใครเห็นแล้วจะพูดว่าน่ารักจัง หรือหน้าตาดีเหมือนแม่ ไม่ใช่แบบนั้น ใบหน้าของเธอมีรอยแผลเป็นตั้งแต่เด็ก คิ้วข้างหนึ่งแหว่งเล็กน้อย จมูกเบี้ยวไปนิดเหมือนเคยหัก ปากด้านหนึ่งยกไม่เท่ากันเวลายิ้ม ผิวหน้าก็มีรอยหลุมจากฝีดาษเก่าๆ ที่เคยระบาดในหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อน บางคนไม่ถึงกับเกลียดเธอ แต่คนส่วนใหญ่กลัวเธอมากกว่า กลัวว่าเธอจะนำโชคร้าย กลัวว่าเธอจะเป็นลาง กลัวแม้กระทั่งจะมองตานานๆ เด็กๆในหมู่บ้านชอบวิ่งเล่นตรงลานวัด แต่ถ้าเห็นจันเจ้ากำลังเดินผ่าน เด็กบางคนจะหยุดหัวเราะ บางคนจะวิ่งไปหลบหลังแม่ บางคนจะทำหน้าเหมือนเห็นอะไรแปลกประหลาด แล้วกระซิบกันว่า นั่นไง ยายหน้าตาน่ากลัว คำว่าน่ากลัว ถูกปักลงในหัวใจของจันเจ้า ตั้งแต่เธอยังอ่านหนังสือไม่ออก เธอจำได้แม่นยิ่งกว่าจำชื่อของตัวเองเสียอีก จันเจ้าเกิดในบ้านไม้หลังเล็กท้ายหมู่บ้าน แม่ชื่อแม่คำแพง เป็นคนใจดีที่ทำกับข้าวอร่อย แต่ชีวิตแม่คำแพงก็ไม่ได้ง่ายเลย พ่อของจันเจ้าเสียชีวิตตั้งแต่เธออายุยังไม่ถึง3 ขวบ แม่คำแพงเลี้ยงลูกคนเดียวด้วยการไปรับจ้างทุกอย่าง ตั้งแต่ดำนาเกี่ยวข้าวจนถึงแบกของขายในตลาด ช่วงหนึ่งแม่คำแพงเคยพยายามส่งจันเจ้าไปโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่น แต่วันแรกที่จันเจ้าไปโรงเรียน ครูยังไม่ทันเรียกชื่อ เด็กในห้องก็หัวเราะรั่น ครูครู หนูไม่อยากนั่งใกล้ค่ะ ครูครูมันน่ากลัว ครูเหมือนผีเลย คำพูดของเด็กเล็กอาจไม่มีพิษร้ายเท่าคำพูดของผู้ใหญ่ แต่เด็กพูดตรง ตรงจนแทงลึกในใจของจันเจ้า จันเจ้ายืนตัวแข็งอยู่หน้าห้อง มือกำชายเสื้อจนยับ หน้าเธอร้อนเหมือนถูกไฟลน แต่ที่ร้อนที่สุดคือในใจ มันเหมือนมีอะไรหนักๆกดลงไป ครูทำเสียงดุ พยายามห้าม แต่แววตาของครูเองก็มีความตกใจปนสงสารอย่างชัดเจน วันนั้นจันเจ้าเรียนได้แค่ครึ่งวัน ครึ่งวันที่เหมือนทั้งโลกตะโกนใส่เธอว่า เธอไม่เหมือนคนอื่น ตอนเย็นแม่คำแพงไปรับ เห็นลูกนั่งเงียบอยู่ใต้ต้นมะขามในโรงเรียน ไม่ร้องไห้ ไม่บ่น ไม่พูดอะไรเลย แม่คำแพงถาม ลูกเป็นอะไร จันเจ้าเงยหน้าขึ้น ยิ้มให้แม่แบบยิ้มที่ไม่เท่ากันของเธอ แล้วพูดแค่ประโยคเดียว แม่ หนูไม่อยากไปอีกแล้ว แม่คำแพงน้ำตาคลอ แต่ก็ไม่กล้าฝืน เพราะแม่รู้ดีว่า ต่อให้ฝืน ลูกก็จะเจ็บทุกวัน ตั้งแต่นั้นจันเจ้าก็อยู่บ้าน ช่วยแม่ทำงาน ช่วยหาฟืน ช่วยทำกับข้าว ช่วยทุกอย่างที่พอทำได้ เธอไม่เก่งหนังสือ แต่เธอเก่งงานบ้าน เธอไม่ชอบพูด แต่เธอชอบทำ และการทำงานเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่า เธอมีประโยชน์พอจะยืนอยู่บนโลกนี้ได้ เวลาผ่านไป จันเจ้าโตเป็นสาว เธอไม่ใช่สาวสวย ไม่ใช่สาวที่ใครๆอยากจีบ แต่เป็นสาวที่ทั้งหมู่บ้านยอมรับอย่างหนึ่งคือขยัน จันเจ้าตื่นก่อนฟ้าสางเสมอ เธอจะไปตักน้ำ ล้างถ้วยล้างชาม หุงข้าวให้แม่ แล้วค่อยเดินไปตลาดพร้อมตะกร้าใบใหญ่ เธอขายข้าวเหนียวหมูทอดกับน้ำพริกปลาย่าง ของง่ายๆ แต่ทำสะอาดรสชาติดี ลูกค้าบางคนซื้อเพราะของอร่อย บางคนซื้อเพราะสงสาร บางคนซื้อแล้วก็รีบเดินหนี เพราะไม่อยากสบตาเธอนาน จันเจ้ารู้หมดว่าใครคิดยังไง เธอไม่ได้โง่ เธอแค่ชินกับการถูกมองแบบนั้น ทุกครั้งที่มีคนชื่นชมผู้หญิงสวยในตลาด โอ้ย สวยจริงๆ เหมือนนางเอกเลย จันเจ้าก็จะก้มหน้าหยิบหมูทอดใส่ถุงต่อไปเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะไม่อยากสวย แต่เธอรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เธอเอื้อมไม่ถึง และเมื่อคนเรารู้ว่าไม่มีทางได้ บางคนจะดิ้นรน แต่จันเจ้าเลือกไม่หวังตั้งแต่แรก ในช่วงเข้าพรรษาตลาดอำเภอคึกคักเป็นพิเศษ คนมาซื้อของไปทำบุญเยอะ ร้านดอกไม้ ร้านธูปเทียน เต็มไปหมด จันเจ้ามาก่อนใครเหมือนทุกวัน เธอจัดของเรียบร้อยแล้วนั่งรอลูกค้า สายหน่อยแม่ค้าแผงข้างๆชื่อป้าสมจิต มานั่งลงก็ถอนหายใจ เหนื่อยว่ะวันนี้ คนเยอะ จันเจ้ายิ้มให้แบบสุภาพ ค่ะป้า วันนี้คงขายดี ป้าสมจิตหันมามองจันเจ้าครู่หนึ่ง แล้วพูดเหมือนพูดเล่น แต่เสียงมีความจริงอยู่ในนั้น เฮ้อ ถ้าเองหน้าตาดีหน่อยนะ คนคงซื้อของเองเยอะกว่านี้ คำพูดนั้นไม่ใช่คำด่า แต่มันเจ็บกว่าโดนด่า เพราะมันเป็นความจริงที่ย้ำซ้ำๆว่า โลกใบนี้ให้ค่าคนหน้าตาดี จันเจ้ายิ้มบางๆแล้วตอบ ตอนนี้ก็พอได้อยู่ค่ะ ป้าสมจิตหัวเราะ เองนี่ใจแข็งจริงๆนะ ถ้าเป็นข้า ข้าคงร้องไห้ไปนานแล้ว จันเจ้าไม่ได้ตอบ เธอแค่ก้มหน้าจัดถุงให้ลูกค้า แต่ในใจเธอพูดกับตัวเองเงียบๆ ไม่ได้ใจแข็งหรอก แค่ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้ว กลางวันวันนั้น แดดแรงจนพื้นตลาดร้อนจี คนเดินหลบแดดกันวุ่นวาย จันเจ้าขายของไปได้พอสมควร แล้วจู่ๆก็มีเสียงฮือฮาดังมาจากทางหน้าตลาด เสียงผู้หญิงกระซิบกัน เสียงผู้ชายแซว เสียงเด็กตะโกน เฮ้ย หล่อว่ะ ใครวะ เหมือนดาราเลย จันเจ้าชะเง้อมองตามเสียงแบบไม่ตั้งใจ และนั่นเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นผู้ชายคนนั้น เขาเดินเข้าตลาดด้วยท่าทางเรียบๆ ไม่ได้ทำตัวเด่น แต่แปลกตรงที่คนทั้งตลาดกลับมองเขาเหมือนเขาเป็นแสงสว่าง ผู้ชายคนนั้นสูงโปร่ง ผิวสะอาด ผมดำเป็นเงา ใบหน้าคม แต่ละมุมเหมือนถูกจัดวางอย่างพอดี ดวงตาเขาคมแต่ไม่แข็ง มีความนิ่งสงบแบบคนที่รู้จักตัวเองดี เสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดา กางเกงผ้าสีเข้ม รองเท้าแตะก็ยังดูดี จันเจ้ามองแค่แวบเดียวก็รีบก้มหน้า ไม่ใช่เพราะไม่อยากมอง แต่เพราะไม่กล้ามองนาน เธอรู้ดีว่าคนแบบนั้นไม่ใช่โลกของเธอ คนแบบนั้นอยู่ในโลกของคนสวย คนหล่อ คนหน้าตาดี โลกของการถูกชม ถูกจีบ ถูกเลือก ไม่ใช่โลกของคนที่ถูกเรียกน่ากลัวมาทั้งชีวิต จันเจ้าก้มหน้า หยิบหมูทอดใส่ถุงให้ลูกค้าเหมือนเดิม พยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแปลกๆ เหมือนมีใครมาสะกิด ไม่ใช่เพราะรัก ไม่ใช่เพราะหวัง แต่เพราะเธอรู้สึกเหมือนเห็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมอยู่ตรงหน้า และสิ่งที่ไกลเกินเอื้อม มันทำให้คนเรารู้สึกเล็กลงโดยไม่ต้องมีใครพูดอะไรเลย ผู้ชายคนนั้นเดินผ่านแผงขายของไปเรื่อยๆ เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง จนเขามาหยุดอยู่ตรงแผงของจันเจ้า จันเจ้าตัวแข็งทันที มือเธอที่กำลังหยิบหมูทอดชะงัก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วสบตาเขาโดยไม่ตั้งใจ แค่เสี้ยววินาทีเดียวจันเจ้าก็อยากจะหลบ แต่สิ่งที่เธอเห็นในดวงตาของเขา ไม่ใช่ความรังเกียจ ไม่ใช่ความตกใจ ไม่ใช่ความสงสารแบบที่เธอเคยเห็นจากคนอื่น มันเป็นสายตาปกติ ปกติมาก เหมือนเขามองเธอเป็นคนคนหนึ่งจริงๆ เขายิ้มบางๆ แล้วถามเสียงเรียบสุภาพ ข้าวเหนียวหมูทอดยังมีไหมครับ จันเจ้ากลืนน้ำลาย เหมือนเสียงของตัวเองติดอยู่ในคอ เธอพยักหน้าเร็วๆ เธอจัดให้เร็วที่สุด พยายามไม่ให้เขาเห็นว่าเธอตื่นเต้น ทั้งที่เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องตื่นเต้น ทั้งชีวิตเธอไม่เคยตื่นเต้นเวลาใครซื้อของ แต่กับผู้ชายคนนี้ เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่ในสายลมแรงๆ ที่พัดจนใจสั่น พอเธอยื่นถุงให้ เขารับไปแล้วจ่ายเงินพอดีไม่ต่อราคา ไม่พูดจาเล่นลิ้น ก่อนเดินไป เขาหันกลับมาพูดอีกประโยคนึง ขอบคุณครับ ของดูน่ากินมาก แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งไว้เพียงจันเจ้าที่นั่งนิ่งอยู่หลังแผง เหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วครู่ หลังจากเขาเดินไป ป้าสมจิตเอียงคอมองจันเจ้าแล้วทำเสียงแซว เอ๊ะ เมื่อกี้ใครมาซื้อของเองวะ หล่อชิบหาย จันเจ้าหน้าแดงนิดๆ ไม่รู้ค่ะป้า ป้าสมจิตหัวเราะ ไม่รู้ได้ไง คนทั้งตลาดรู้หมดแล้ว นั่นแหละคุณภาค ลูกชายกำนันเก่ากลับมาจากกรุงเทพ ได้ข่าวว่าไปเรียนสูง ทำงานใหญ่โตด้วยนะ จันเจ้ายิ้มจางๆ ไม่พูดอะไร แต่ในใจเธอพูดกับตัวเองชัดเจน คนแบบนั้นไม่ใช่ของเรา คืนนั้นหลังกลับบ้าน จันเจ้าอาบน้ำเสร็จนั่งช่วยแม่คำแพงเด็ดผัก แม่คำแพงถาม วันนี้ขายดีไหมลูก จันเจ้าตอบตามปกติ ก็ดีค่ะ คนเยอะเพราะเข้าพรรษา แม่คำแพงพยักหน้าแล้วพูดเหมือนนึกขึ้นได้ ได้ยินว่าลูกชายกำนันเก่ากลับมาบ้านแล้วนะ ชื่อภาคใช่ไหม เขาหล่อเหมือนพ่อเขาเลย คนพูดกันทั้งตลาด จันเจ้าชะงัก มือที่เด็ดผักแวบหนึ่ง แต่พยายามทำเฉย ค่ะ แม่คำแพงมองหน้าลูกสาวด้วยสายตาแม่ที่รู้ทันทุกอย่าง แม้ลูกจะไม่พูด ลูกเอ้ย แม่ไม่ได้อยากให้ลูกคิดอะไรหรอกนะ แต่แม่แค่กลัวว่าลูกจะเจ็บ จันเจ้าก้มหน้า หนูไม่ได้คิดค่ะแม่ แม่คำแพงยิ้มเศร้าๆ แม่รู้ว่าลูกไม่ใช่คนเพ้อฝัน แต่มนุษย์เรามันก็มีหัวใจเนาะ คำว่ามีหัวใจทำให้จันเจ้าต้องหยุดหายใจชั่วครู่ ใช่ เธอมีหัวใจ แต่หัวใจของเธอถูกสอนให้เงียบ ถูกสอนให้ไม่หวัง ถูกสอนให้ไม่เรียกร้อง เพราะโลกไม่เคยให้สิทธิ์เธอฝันแบบคนอื่น คืนนั้นจันเจ้าขึ้นนอนในห้องไม้เล็กๆของเธอ เสียงจิ้งหรีดร้องดังเป็นจังหวะหน้าเหนื่อยล้า เธอหันไปมองกระจกบานเล็กที่แขวนไว้ข้างฝา กระจกบานนั้นเก่า มัว และสะท้อนภาพเธอไม่ชัด แต่ก็เห็นทุกอย่างที่โลกเห็น ใบหน้าที่ไม่สวย รอยแผล ปากที่ยิ้มไม่เท่ากัน คิ้วแหว่ง ผิวที่ไม่เรียบ เธอมองอยู่นานแล้วกระซิบกับตัวเองเบาๆ อย่าคิดอะไร อย่าเผลอฝัน อย่าเผลอหวัง แต่พอหลับตาลง หัวใจกลับตอบอีกแบบหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี เสียงไก่ขันก็ดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้าน จันเจ้าลุกขึ้นจากเสื่อ เธอพับผ้าห่มอย่างเรียบร้อยเหมือนทุกวัน ไม่มีอะไรในห้องที่บอกว่าเมื่อคืนเธอคิดอะไรนานแค่ไหน มีเพียงความเงียบที่ยังค้างอยู่ในใจ เธอล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้า มองกระจกบานเก่าข้างฝาแค่แวบเดียว แล้วก็หลบสายตาตัวเองเหมือนเคย วันนี้ก็เหมือนทุกวัน หรืออย่างน้อย เธอพยายามบอกตัวเองแบบนั้น ในเวลาเดียวกัน ภาคก็ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องนอน กระจกที่สะท้อนชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาคมคาย เสื้อผ้าเรียบร้อย ใครเห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง ตั้งแต่เด็ก ภาคไม่เคยมีสิทธิ์เป็นคนธรรมดา เพราะความหน้าตาดีและนามสกุลของครอบครัว ทำให้เขากลายเป็นสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ผู้ใหญ่หวัง ผู้หญิงคาดหวัง สังคมคาดหวัง แต่ไม่ค่อยมีใครถามว่าเขาอยากเป็นอะไร แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิด คือการหยุดเท้าที่แผงหมูทอดเล็กๆแผงนั้น ภาคจำได้ชัด ไม่ใช่รสชาติอาหาร ไม่ใช่แผงขายของ แต่เป็นผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่ไม่ได้เงยหน้ามาพร้อมรอยยิ้มเรียกร้อง ไม่ได้ทำเสียงอ่อนเสียงหวาน ไม่ได้พยายามดึงดูดสายตา เธอแค่ทำงานของเธอเงียบๆ มั่นคง และจริงใจ สายตาที่เธอมองเขา ไม่ได้มีความอยากได้ ไม่ได้มีความฝัน ไม่ได้มีการคาดหวัง มันเป็นสายตาของคนที่รู้จักตัวเอง และนั่นเป็นสายตาที่ภาคไม่เคยเจอ บ่ายวันนั้นจันเจ้ากลับไปตลาดเหมือนเดิม เธอจัดของเหมือนเดิม แต่หัวใจไม่เหมือนเดิม เธอพยายามไม่มองไปทางหน้าตลาด พยายามไม่คิด พยายามทำให้ทุกอย่างเป็นแค่เรื่องผ่านไป แต่หัวใจคนเราไม่เคยเชื่อฟังเหตุผลได้ดีนัก ภาคเดินมาถึงตลาดช้ากว่าวันก่อน เขาไม่ได้ตั้งใจจะซื้อของ เขาแค่เดินมาดูอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์กับตัวเองว่าสิ่งที่เขารู้สึกเมื่อวานไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเอง และเมื่อเขาเห็นเธออีกครั้ง นั่งอยู่หลังแผงเดิม ทำงานด้วยท่าทางเงียบๆ ภาครู้ทันทีว่าความรู้สึกนั้นยังอยู่ ไม่นานนัก ภาคก็มาปรากฏตัวอยู่หน้าแผงขายหมูทอดของจันเจ้าเช่นเดิม เฮ้ย นั่งขายอยู่ดีๆ ทำเป็นหยิ่งนะเว้ย หรืออยากทำเป็นไม่ได้ยิน ผู้ชายเมาๆคนหนึ่งยืนโซเซอยู่ใกล้แผง สายตาเขามองจันเจ้าอย่างไม่สุภาพ เสียงหัวเราะของเขาไม่ใช่เสียงขำ แต่มันคือเสียงที่ทำให้คนฟังอยากหายไปจากตรงนั้น จันเจ้าก้มหน้า นิ้วมือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว เธอคุ้นเคยกับสายตาแบบนี้ คุ้นเคยกับคำพูดแบบนี้ และคุ้นเคยกับการเงียบ แต่ครั้งนี้มีใครบางคนไม่ปล่อยให้มันผ่าน พอครับ เสียงเขานิ่งแต่หนักแน่น ผู้ชายคนนั้นชะงัก เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนยืนอยู่ตรงหน้า เขาขายของของเขา ถ้าจะซื้อก็ซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็เดินไป ไม่มีคำด่า ไม่มีคำดูถูก ไม่มีความโกรธ แต่แปลกคนทั้งตลาดกลับเงียบ ผู้ชายเมาคนนั้นสบตาภาคคู่หนึ่ง ก่อนจะสบถเบาๆแล้วเดินจากไป จันเจ้านั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่เป็นจังหวะ เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้พูดอะไร ภาคหันกลับมามองเธอ สีหน้าเขาไม่เปลี่ยน ไม่เป็นไรนะครับ คำว่าไม่เป็นไรที่เธอไม่เคยได้ยินจากใคร ในเวลาที่มันควรถูกพูดมากที่สุด จันเจ้าพยักหน้าช้าๆ ขอบคุณค่ะ มือของภาควางอยู่บนแขนจันเจ้า ไม่แน่น ไม่รุนแรง แต่มั่นคงพอจะบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ จันเจ้ามองมือเขาแวบหนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตา เธอไม่คุ้นเคยกับการถูกใครแตะต้องแบบนี้ ไม่ใช่เพราะล่วงเกิน แต่เพราะห่วงใย ไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม ภาคถามอีกครั้ง เสียงเขาเบาแต่จริงจัง จันเจ้าพยักหน้า ค่ะ ชินแล้วค่ะ คำว่าชินแล้ว หลุดออกมาง่ายเหลือเกิน เหมือนเป็นคำที่เธอพูดกับตัวเองมาทั้งชีวิต ภาคขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่ใช่ด้วยความสงสาร แต่เหมือนคนที่ได้ยินอะไรบางอย่างที่ไม่ควรต้องชิน เขาค่อยๆปล่อยมือ ถอยออกมาครึ่งก้าวเหมือนให้พื้นที่ เหมือนเคารพขอบเขต ผมขอโทษนะครับ จันเจ้าสะดุ้งเล็กน้อย คุณไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ ภาคส่ายหน้า ผมขอโทษแทนคนที่ไม่ควรทำให้คุณต้องชินกับเรื่องแบบนี้ ผมชื่อภาคนะครับ จันเจ้าค่ะ ชื่อของเธอออกจากปากเขาอีกครั้ง ซ้ำๆ ชัดเจน เหมือนตั้งใจจำ ยินดีที่ได้รู้จักครับจันเจ้า นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครในหมู่บ้านนี้เคยคาดคิดมาก่อน แผ่นหลังของภาคค่อยๆหายไปในฝูงคน จันเจ้ายังนั่งอยู่ที่เดิม มือวางบนขอบแผง สายตายังมองไปทางเดิม เธอไม่รู้ว่าตัวเองมองนานแค่ไหน รู้แค่ว่าพอเผลอกระพริบตา หัวใจก็เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง บ้าเอ้ย เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ เธอรีบก้มหน้า หยิบหมูทอดขึ้นมาจัดเรียงใหม่ ทั้งที่มันเรียบร้อยอยู่แล้ว เหมือนพยายามทำให้มือไม่ว่าง เพื่อไม่ให้ใจเผลอคิด คืนนั้นจันเจ้ากลับบ้านตามปกติ ช่วยแม่คำแพงทำกับข้าว กินข้าว เก็บจาน ทุกอย่างเป็นกิจวัตรที่เธอทำมาทั้งชีวิต แต่แปลก แม้ร่างกายจะทำงานไปเรื่อยๆ ใจกลับไม่อยู่ตรงนั้น คิดถึงแต่ภาค รอยยิ้มบางๆของเขา คำพูดสุภาพ ท่าทางที่ไม่เร่งไม่รีบ ไม่จ้อง ไม่กดดัน ทุกอย่างวนอยู่ในหัวเธอ เหมือนลมหายใจที่เธอไม่ทันรู้ตัวว่ากลั้นไว้ แม่คำแพงมองลูกสาวแวบหนึ่ง แล้วพูดเหมือนพูดลอยๆ วันนี้ลูกดูเงียบกว่าปกตินะ จันเจ้าสะดุ้ง ว้าเปล่าค่ะแม่ หนูแค่เหนื่อยนิดหน่อย แม่คำแพงยิ้มบางๆ ไม่ซักต่อ เพราะแม่รู้ดีว่าบางเรื่องลูกยังไม่พร้อมจะพูด คืนนั้นจันเจ้าเข้านอน เธอหยิบกระจกบานเก่าขึ้นมามอง ภาพในกระจกยังเหมือนเดิม หน้าไม่สวย รอยแผลยังอยู่ ปากยังยิ้มไม่เท่ากัน แต่มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม แววตาของเธอไม่ว่างเปล่าเหมือนเคย อย่าคิดอะไร เธอเตือนตัวเองเบาๆ อย่าหวัง อย่าเผลอใจ เธอรู้ดีว่าความรู้สึกแบบนี้ไม่เคยให้ของฟรีกับใคร มันมักเรียกเก็บด้วยความเจ็บปวดเสมอ วันต่อมา ภาคกลับมาที่ตลาดอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะต้องซื้อของ ไม่ใช่เพราะมีธุระ แต่เพราะเขาอยากมาหาจันเจ้า เขาทั้งสองสบตากัน หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ทั้งคู่เหมือนมีความรู้สึกเดียวกัน เริ่มมีใจให้กัน ภาคกลับมาที่ตลาดบ่อยขึ้น ไม่ใช่ทุกวัน แต่สม่ำเสมอพอให้จันเจ้ารู้ว่า เขาไม่ได้ผ่านมาเพราะบังเอิญ เขาซื้อหมูทอดเหมือนเดิม ถามสารทุกข์สุขดิบเท่าที่ควรถาม ไม่ล้ำเส้น ไม่เร่งใจ และที่สำคัญ เขามองเธอเหมือนวันแรก เหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแก้ไข ไม่ใช่เรื่องที่ต้องสงสาร เสียงในหมู่บ้านเริ่มดังขึ้นตามธรรมดา มีคนกระซิบ มีคนเตือน มีคนหัวเราะเยาะ คนอย่างเขาจะจริงจังอะไรกับผู้หญิงแบบนั้น จันเจ้าได้ยินและเธอก็เจ็บ เธอเคยคิดจะถอย คิดจะเก็บหัวใจกลับเข้าที่เดิม เพราะเธอรู้ดีว่าโลกใบนี้ไม่เคยใจดีกับคนอย่างเธอ แต่ก่อนที่เธอจะทำแบบนั้น ภาคเป็นฝ่ายพูดก่อน วันหนึ่งเขามายืนหน้าแผง ไม่ซื้อของ แค่ยืนมองเธอแล้วพูดตรงๆ ผมไม่เก่งเรื่องความรักนะครับ แต่ผมรู้ว่าผมสบายใจเวลาคุยกับคุณ และผมไม่อยากเดินผ่านร้านนี้โดยไม่หยุดอีกแล้ว จันเจ้ามองเขานาน นานกว่าที่เคยมองใครในชีวิต เธอไม่ได้ถามว่าทำไมถึงเลือกฉัน เพราะลึกๆเธอรู้แล้วว่าคำถามนั้นไม่สำคัญเท่าคำตอบที่เขาแสดงออกมา ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกอึดอัด คุณเดินไปได้นะคะ เธอพูดเสียงเบา ภาคยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ไม่หล่อแต่จริงใจที่สุด ถ้าผมอึดอัด ผมคงไม่มายืนตรงนี้ตั้งแต่แรก เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ได้หวือหวา ไม่มีคำสัญญาใหญ่โต ไม่มีภาพสวยหรู มีแค่การเดินตลาดด้วยกัน การกินข้าวธรรมดา การนั่งเงียบๆโดยไม่ต้องฝืนพูด ภาคไม่เคยทำให้จันเจ้าลืมว่าเธอเป็นใคร และจันเจ้าก็ไม่เคยทำให้ภาคต้องเป็นใครที่เขาไม่ใช่ ภาคพาจันเจ้าไปแนะนำให้พ่อกำนันรู้จัก พ่อกำนันไม่เคยรังเกียจลูกสะใภ้ที่หน้าตาแบบนี้ หากลูกชายเขารักใคร เขาก็รักด้วย จนในที่สุดทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน และครองคู่กันอย่างมีความสุข คติสอนใจของนิทานเรื่องนี้คือ ความรักที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากความสวยหรือความหล่อ ไม่จบที่คำพูดของคนอื่น แต่มาจากคนสองคนที่มองเห็นคุณค่ากันและกัน แม้ในวันที่ทั้งโลกมองข้าม